มันใเขาเดมาเห็นีนลอกลายยาอากอกตลิกกรรมของเขาไกวในคณะบัญชีตลิกกรรมครับเนาะเอ่อเรื่องเหือในมันมันเดีมีก้นลายกอกครับเนาะอำนานเบนมังโกอครับเอ่อเขาแคลมายฟงเขาอันในพอกอากอกตลิกกรรมใหม่เลยนะคนะตลิกกรรมอันว่าในเป็นนั้นในคณะนะเป็นแอปในคนะเป็นเป็นแอปอันลัดต่อกันครับเนาะอันสวงปีอยู่กันว่าเลยนะคก็มานำธจักกันอยู่เยอะครับเนาะยันว่าเดี๋ยวก็แอปแอปพลิเคชันอันในืจอเสียงมันก็ใครลังไว้อยู่เยอะอย่างนี้คณะ แต่ลิกลับอันนี้ฮะไม้ฟงหนึ่งอันมันเดบพอก์อะไอากอกหนึ่งอันเล้วยคณะอันนี้ขเขาได้มาเห้ในล็อกลายยญ้าอากอกอันเก่าอันเขาเจอไว้อยู่ในก้อยเฮยแล้วเขาขึ้นมีพอกอ,อ,กอ,อากอกใหม่ซึ่งนั้นค่ะนะนักสุธธ้เขาวขากว่าดีแต่ลิกลับะลยฮะ ในก็เป็นอากอ็ใหม่ๆก็นะคัดทีเฮ็ดไว้ค่ะในเป็นอากอ็ของขานะนะคราวดีไม่ได้สองอันครับเนาะขาใส่กระพงกสองอันเลยนะอ่าขวดีอย่าอากอ็ในกวยไปเถอะอย่าก็อย่าให้มันมีเหมือนเสียงหนังว่าอากอ็ตีกับในมันจะไปหมา้ฟงเขาอันไหนในขณะนะขาวดีมาญาติในได้โกอเของขานะอ่อนักสุดคเขามาเต็กตีขิดทำขิดตั้งหรือในขณะนี้นะครับพอมาเต็กตีเนี่ยในเขามาเต็กตีห่างหมักโลดตั้งเตอร์ในขนะสตินะครับ ซึ่งไหนคะนะรับนะพอมาเตี้ยดีในยานะ้าเนี่ยเขามาปลายลุ่มใช่ไหมครปลายลุ่ม่งไหนเขามาเตี้ยดีแถวไหนครับนะแถวน้ำปัดอ่ามันจะมีสามแถวครับนนะดินว่าเฮวนะฮะรั้เก็เขามาเตี้ยแถวน้ำปัดในกลางนะคะรัเตี้ยมาซึ่งไหนะคะนะรับนะพอเตี้ยมาซึ่งในเนี่ยเขามาปลายหางคกว้ันว่าอ่าตรีตะลิกกรัมแอคเคอก์อัอนวางครับนะคาเดคาคมครับ เขาเดิร์ล้วงไว้ดินน้าในคณะจื้อมันอ่านในคณะเป็นใช่ไหมครับอันนี้มันเดมีภาษาไทยเขานอนจะเป็นภาษาอังกฤษนะอ่าในคณะตรีอ่าตรีนะครับเขาก็อ่านบ่เคยถูกนะครับะอ่านผิดกว่าความมันนินครับอ่าตรีโยเตดิกัมแอคฮอคนะครับนี่นะครับแถวในคณะแถวในครับเขาก็เตี้เขากว่าดีในคณะพอลเตี้เขามาเนี่ยเขาขึ้นเมหาแถวในแถงครับป่ายหาแถวในคณะ อะไรครับเป็นแถวไหนครับอะไรเข้าอันใดนะครับเนาะเต็กกว่าดีตัวลีกันสมๆนลยครับเต็กกว่าเลยนะครับนะไปกันครับพอาะเต็กมาซึ่งเนี่ยอนไรเขาได้เจอเสือหมายพ่วงเขาดีในะคระอันเขาอะไรเคี่ยกไว้ซับอ่าอกอันไหนครับเนาะเขาได้เสริมไมายพ่วงกว่าครับนะอ่าพวกเขาอยู่เมืองอะไรก็เขาได้เลยเสือป้าเมืองนั่นคณับนะเพรเป็นเมืองมันก็เขาได้เลยเป็นอาบองเกาฮาครับเนาะอะไรเขาอยู่เมืองไทยเนี่ยเขาได้เป็นอาบองฮุกฮุกนะคระเป็นในไรครับ นะคะเขาก็ใส่กว่าเดมเดมซะนครันูนในหองตาบใส่ก็ะไครันะสมมุติเขาได้ใส่ซะนะอครับอับองโฮกๆก็มืนแบบศูนเก้าในซูนแปดสี่ในศูนในห้องอุนตาบใส่ครับเขาก็ใส่ตัวลกเปียนั่นกว่ากําเดียวซะนะครับนะเขาก็มาเด็กอันสมสนะครับเน็กนะครับนะก็ไม่เขาได้สวงกกกมากนะกกแต่ละกรมดีมากนะครับมาทางเหนือนคนะมันเป็นกกเสื้อเหรอในมันเป็นกกเส้อในค่ะในคนะ นี่ค่ะล็อกอินโกกนะครับนะเป็นอ่ามันได้เป็นตัวเลขตัวใหญ่ซสื่องนะครับเนาะเขาได้ไลยใส่กว่าตามอันไหนครับนะนะครับของข้าก็เป็น A P สอง A G นะครับนะเป็น A P เขาเนาะเยอก็เป็นสอง A ตัวเลขค่ะบเยอก็เป็น G ตัวใหญ่ครันะเยอก็มาเซอร์ไมคิดเจ้าเลยครับ ยาก็มาเป็นตัววายเนยาก็แค่ะแเยาก็เป็นวายตัวใหญ่ค่ะเป็นวายตัวใหญ่าก็เป็นสกันเนาะเส้นค่ะพอสิเส้นยาเนี่ยเขามาซิเมตก่บข้อเขาะยาก็เขามาเรียกหมายถูกดีนะฮะหมาถูกดีในเส้ไหนคะนะเ่ามาเรีกหมาถูกเส้ไหนก็ไม่โกงนะเขาเดี๋ยส่มันมันคะนะเพราะว่ามันมันเนี่ยมันเดมไรคะเนาะเขาเดีใส่มันมัปั้นเส้ไหนคะนะเพราว่าเขาใส่มันมันปั้นยาเส้นไนเยน เขาก็สามารถเจ็กอันนันกว่าอะไรคณะอันสมสมนะคะซิงกอินในคณะเพราะเด๊ก่อนีตนเอาก็เข้าอันมีไว้อยู่นั้นมันเด็กกลวยคณะมันเด็กกลวยเราก็มันเดชถูกเอาหมายพวงเขาออกจากบัญชีตระกิกรรมอันนั้นในคะนะมันเดชเอาหมายพวงเขาออกจากเอาก็กระกิกรรมเขาจึ่งในคะนะเขาก็เดชสามารถพอกลายเอาก็ตระกิกรรมมาซึ่งนั้นคะนะบัญชีใหม่ซึ่งนะครัเขาเจ๊กอนีตนะครับไปทำงานนะ นะครับพอเขาเตียบเขาว่าเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้านะครับเอ่อพอเขาใครเตรียมว่าย้อนสังอะไสุขยายากอกในสั่งสิ่งปางอยาเจ้าเลยนะนะเขาก็เตรียมใส่กว่านั้นในคนะสังเจ้ว่าห่มใครเตรียมในข้อเทียบโดยลิกันสมสมตั้งแต่ในกว่าอะไรคนะเทอรี่หมายไอ้เขาในคนะดีนหมครับอ่ามันเดี๋ขึ้นมาเจ้านะครับวางขึ้นมาเจ้าเนีในเขาก็เตียอันเวนตุลิกอันเลียงเลียงในคนะนะครับ yes เทอรี่หมายไอ้เขาในคนะดีนะครับเตียกว่าดีในคนะ ไปกรรมอะอ่าเราเป็นเรื่องในก็มันไวยกว่าเย้าเลยค่ะนะนะครับมือไกเอาก็คามีสองอันคะนะอาก็คามีสองอันแล้วก็เป็นไม้พุ่งแทงอันหนึ่งนยอันนี้นอันตัวเลี้ยวนนเป็นอาก็ตรีกรรมคาแทงอันหนึ่งล้วก็เป็นไม้พุ่งคาแทงอันหนึ่งนะคะอันนั้นก็มันไวยกว่าเย้าเนคะนะอ่าไม้พุ่งนเขาพอวไว้อ่าอาก็เก่าห้องมือไกลนั่นนะเขาสามารถขึ้นเอาพอกอาก็ตรีกรรมอันหมาไรเย้าเนคะนะ ก็เต็มมีหมอกันได้เองค่ะนะสังเกตว่าอะไรเจอเนี่ยก็อย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์บนช่องของเขาเฉียมเขียงพังอะอันนี้ก็จะเป็นล็อกลายยาอากาอัลเดร็กรัมก้ในค่ะนะออกค่ะไอซุ่งฮะ